ไอ้นี่กวนพฤหัสเลิกจับตีแบตแล้วเหรอพี่
ฮะ
กวนวันพฤหัสเลิกจับตีแบตแล้วเหรอ
พฤหัส ไม่มีแล้ว อาจจะประมาณ ไม่มี
อันนี้เขาจัดกวนวันอังคารผมลิขิต
วันว่าง
เผื่อพี่เขาจะไปจอยเขาเข้าวันอังคารนะพี่คืออันนี้
วันอังคารไม่ว่างว่างวันพุธพฤหัส
พฤหัสพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปตีแบต
บอลอยู่ที่แม่เอนะครับยิง
เออเสียดาย ได้
พรุ่งนี้ผมจะไป
ไกล
เดี๋ยวดูก่อนถ้าไม่เจ็บนะ
วันนี้เมื่อเช้าเพิ่งไปเล่นมาครับ
บอลคุณ ตัดไปได้นะครับ
แล้วจะเล่นบาสได้เหรอ
เออ
ไม่ได้
อุ้ยเก่งขึ้นเลยนะพอทำตามที่พี่บอกอ่ะ
น้องไม้ชูครับ ไม่ลงครับ
ทำอะไรดันหน้าดันหลังก่อน
ขาวได้ส่งบอล
ใช่ใช่ใช่คู่แข่งดูเหนื่อยแบบเห็นได้ชัด
ไม่ต้องตบหรอกดันหน้าดันหลังก็เหนื่อย
บอลมาที่แม่จีครับ
ได้แล้วพอแล้วสมบูรณ์ได้ไหม
ข้ามไป
ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่อ่อยเป็นไบเบอร์เลยทุกคนมาได้ห้าปี
แม่จีจ่ายให้น้องไม้ครับน้องไม้ยัดที่แม่จี พลิกจะขึ้นไม่ได้ส่งให้น้องไม้
แต่บาดเจ็บไปแล้ว
โอ้สีดำ
อย่างนี้ก็ไม่มีตัวเปลี่ยนอีกแล้ว
ประกบดีมากครับ
ครูแม็กมา
แม่จีชูสองคะแนนลงครับ
นั่นตัวจริง
ช็อตคอกครับหมด สีดำได้ส่งนะครับ
เออเดี๋ยวก็มาไม่ลงชื่อเฉย
เราแบบ เรายึดเราหลอกเขา
เมื่อเช้าเพิ่งไปตีแบดมาเอง
อ๋ออุ้ยไปตีแบดมาเหรอครับ
บอลที่ภูมินนะครับ
พรุ่งนี้ตีเปล่าพรุ่งนี้
ข้ามมาที่แม่เอ
เฮ้ยผมตีแบ
แม่เอชุด
คลิปคลิป
ดไม่ค่อยโดนอ่ะ
ไม่ลงครับ
ทำไม
ผมก็ตีไม่ค่อยเป็นเหมือนกันแหละ
สีดำได้
ไม่โดน
แหมไม่จริงเลย
ขึ้นที่ไม่ลงนะครับ
คนนี้ตีโคตรเก่ง
ไม่มี
สีขาวได้ส่งบอลครับ
เรียกอาจารย์ดีกว่าอาจารย์ปิง
เอ้ย
บอลอยู่ที่แม่จีนะครับ ที่
สาวๆพวกเนี้ยตีแบตหมดเลยนะเนี่ย
ลูกนี้ยังไง
เขาตีตอนเช้าที่คลิปเนี่ยพวกเนี้ย
อ๋อที่
ที่แม่จีฟังขึ้นเข้าไป
เนี่ยพวกเนี้ยตีแบต
ส่งข้ามมาไม่ถึงครับมาที่น้องไม้
รักในการออกกำลังกาย
ออกกำลังกายทุกวันพวกเนี้ยในฟิต
ข้ามไป หมดช็อตคล็อกนะครับสีดำได้ส่งครับ
เมื่อเช้าแม่หลินก็มา
แม่หลินนี่ไงกวนเนี่ยกวนเนี่ยกวนแม่หลินเนี่ย
เหลือเวลาการแข่งขันอยู่เจ็ดนาทีสี่สิบห้าวินาทีนะครับ บอลมาที่แม่เอ จ่ายที่แม่มุกชูสองคะแนน
เอ๊ะมันกี่วินะ
ฮะ
ลงไปครับ
มันต้องบุกในกี่วิกี่วินะ
ไม่รู้อะ
อะไรเล่นมาไม่
เล่นไปอย่างนั้นแหละ
เวลามีนา
กรรมการมีบอก
มันต้องบุกให้ได้ในกี่วิไม่เหรอ
สีดำนำแล้วนะครับหกต่อ
เขามีเวลามีเวลา
เนี่ยเวลามันนับ
ห้า
เราเราไม่รู้อะ
แปดสิบเจ็ด
น้องมา มาที่น้องไม้
เนี่ยเวลามันนับหมายถึงว่าทีมบุกต้อง
มาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว
สีดำ
ก็
ตรงกลางครับทีนี้เลอัพหนึ่งสองลงไปครับ
ยี่สิบห้าวิ อ่ายี่สิบสี่ ยี่สิบสี่วิ
อ่าประมาณ
ครับเป็นตัวครับครับ
ประมาณห้าโมง
เปลี่ยนได้เลยครับเปลี่ยนได้เลยครับ ทีมขาวขอเปลี่ยนตัวนะครับ
หรือว่าคือ ไม่อย่างนั้นเดียวเดี๋ยวตีปุ๊บ แปดตีปุ๊บ หนึ่งวันเลย เนี่ยคือแบบเลย
สีดำนำอยู่แปดต่อห้านะครับแม่จีส่งมา ชูสามคะแนนลูกนี้ไม่ลง ครูนินอยู่ที่ครูนินนะครับ
เป็นความใช่ปะ
แล้วเข้า ครูนินจ่ายลูกนี้ตีไป จ่ายขึ้นมาครูนินสามคะแนนลูกนี้ไม่ลงครับ
โอ้ย
แม่จี rebound ได้
โอ้โหไปเล่นซะส้มมาละ
หมดแรงแล้วอย่างเงี้ย
ได้ดิ
<laughs>
เล่นมาหน้าซิดว่ะ
แม่เล็กจะคว้างไม่คว้าง จะเข้าเอง
ทีมอะไรพี่
ยาวบอลใช่ไหม
ทีมอะไรอ่ะ
ฮะ
ทีมอะไร
ชูสามคะแนนไม่ลงครับ
ไม่เขาแบ่ง
แม่มุก rebound ได้
ลูกอยู่ทีมอะไร
ขาว
แม่เอส่งได้
ทีมอะไรอะดอกไม้หรืออะไร
เลี้ยงขึ้นมา
อ๋อน้องเงือกน้องเงือก
อ๋อ
ชูสองคะแนนลูกนี้
ไอ้นี่เขาผสมไม่ใช่เหรอเด็กเด็กเล็กอ่ะ
ไม่ลงครับ
อ๋อเหรอไม่รู้อะ
ครูนินเก็บบอลได้ ข้ามมาที่แม่มุกสองคะแนนลูกนี้ไม่ถึงครับ
โอ้โห ทำไหม
สีขาวได้ส่งหลังครับ เหลืออีกห้านาทีห้าสิบวินาทีนะครับสำหรับครึ่งหลัง สีดำนำอยู่แปดต่อห้า บอลอยู่ที่แม่พิมพ์ สีดำตัดได้โดยครูนินฟาดยาวที่แม่มุก แม่มุกหา ไม่ได้ครับจ่ายที่แม่มุกทีนึง มาที่แม่เอ ไม่ลงแม่พิมพ์ rebound ได้
เก้า
ส่งมาที่แม่เล็กครับ แม่เล็กเดินขึ้นมาคนเดียวหนึ่งสองแม่จี ชูดไม่ลง ออกแม่จีนะครับ
เอาจริงเหรอ
บอลอยู่ที่สีดำได้ส่งหลัง
บอลก็ไม่ต้องพัก กีฬาบาสอย่างเดียว
แม่จอยจ่ายมาที่แม่เอ จ่าย แม่เอชูสองคะแนนไม่ลงครูนินเก็บบอลได้ ใจนะ แม่จอยรับอยู่ แต่มาที่แม่เอครับชูสองคะแนนตรงนี้ไม่ลง
โอ้ยโดนขวด
สีดำเก็บบอลได้ครับ โดนคุณนิน หมด ช็อตคล็อกหมดเวลาแข่งนะครับ สีขาวได้ส่งบอลครับ เหลือเวลาอีกสี่นาทีสิบวินาทีนะครับสีดำนำอยู่แปดต่อห้า แม่เล็กจากที่น้องไม้สามคะแนนลูกนี้โดนบล็อก คุณนินเก็บบอลได้ ที่ แม่จอย แม่จอยมองแม่เอข้ามมาที่แม่เอ สองคะแนน
โอ้ย หลายกันลูกกันนะไม่แพ้
สีดำนำสิบต่อห้านะครับ สีขาวที่แม่เล็ก น้องไม้ชูดสองคะแนนนี้ไม่ลง ยังไงแม่ สีดำเก็บบอลได้ครับ ข้ามมาน้องไม้ตัดบอลได้ ยังไง
ไม่เล็กไม่เล็ก
บอลยังอยู่ที่สีขาวอยู่นะครับอยู่ที่น้องไนท์ ช็อตคล็อกเหลือสิบสามวินาทีนะครับ มาที่แม่เล็ก เหลือเก้าวินาทีนะครับช็อตคล็อกอยู่ที่น้องไนท์ข้ามมา ตัดมาที่น้องไนท์ที่ชูดลูกนี้สามคะแนนไม่ลง แม่เอ rebound บอลได้ที่แม่จอยแม่จอยมาที่ครูนิน แม่เปิ้ลอยู่ข้างหน้าครับ ยังไง จ่ายมาที่ครูนิน
เบิร์นเบา
ต้องผ่าน
เบิร์นมาเบิร์นมาแม่แพ้เก่งมาก
แม่สองคะแนน แม่แพ้ทำไปหกคะแนนแล้วนะครับ สีดำนำอยู่สิบสองต่อห้าครับ สองนาทีสามสิบนาทีนะครับ บอลอยู่ที่แม่จอยครับ โอ๊ะ มีการสกัดขาเกิดขึ้นนะครับ สีดำได้ส่งข้างนะครับ แม่เอส่งมาโอ้โนลุกครับ ที่แม่ไอ ยังไง แต่ที่โอ๊ะ ที่แม่พิมพ์ครับ โดนลุมครับตอนนี้แม่พิมพ์หลุดเดียวแล้วเหลือไปสามแล้ว
เอาเบิร์นมาเนี่ย
ยังไง มาที่แม่เล็กแม่เล็กสามคะแนน ไม่ลงแม่เอ rebound ได้มาที่คุณนิน
อ๋อคุณครูด้วยวะ
คุณนินเลี้ยงขึ้นมาครับโอ้สีดำขึ้นมาสามต่อสองตรงนี้คุณนินจำชูลูกนี้ ไม่ลงแม่เล็ก rebound ได้ โถขว้างไกลมาที่แมน ยังไงแม่ไอซ์ลูกเลอัพขึ้นไปหนึ่งสองไม่ลงแม่เอ rebound บอลได้ บอลอยู่ที่สีดำนะครับนำอยู่สิบสองต่อห้าเวลาเหลือหนึ่งนาทียี่สิบวินาที shot clock เหลือสิบเจ็ดวินาที
แม่นุ่นตีไหนอะ ลงตีไหนนี่
มาที่แม่แพรชูสองคะแนน
ลูกลงแล้ว
ไม่ถึงครับ ขอเปลี่ยนตัวครับสีขาวขอเปลี่ยนตัวแม่จี ลงแทนได้ไหม
เลยลง
แม่แพ้เก่งมาก <laughs>
เหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับ สีดำนำอยู่สิบห้า สิบสองต่อห้านะครับโทษที แม่เล็ก แม่แพ้ตัดบอลได้ครับลูกนี้ ข้ามมา แม่เอมาพอดีครับเหมือนนัดกัน ที่แม่จอยแม่จอยคุณหนึ่งลูกสองคะแนน ไม่ลงสีขาว rebound ได้ rebound บอลได้ มาที่แม่เล็ก แม่เล็กพลิกจ่าย เหลือเวลาสามสิบวินาทีนะครับ shot clock เหลือสิบสามวินาที สีดำตัดได้แม่เปิ้ลยังไงแม่จีตัดบอลได้
แม่จีแม่จีรับแล้วครับโอ้โหแม่จีเลี้ยงบุกเดียว
มาที่แม่ แม่จี
จ่าย แม่เอ๋เอ้แม่แอนโอ้แม่แอนชุดลงอ่ะโอ้
แม่แอน แอนไปครับสองคะแนน
เอาแม่เอสู้ๆ
เหลืออีกเจ็ดวินาที
แม่เอสู้ๆ
ห้าสามสอง
เออไปไปจับจับบอลกันหน่อยไป
หนึ่ง
โอ้แม่แพ้ชุด
หมดเวลาการแข่งขันครับ
เจ็ดต่อสองครับ
สีดำชนะไปสิบ
สองต่อเจ็ด
สอง
สีขาวเจ็ด จบแล้ว